สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาในคลิปนี้ครับ ครูจะมาแจกไฟล์เตรียมสอบกศนครับ ซึ่งทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะกศนนั้นมีการสอบภาคกคล้ายๆกพครับ แต่ว่าแค่ไม่มีกฎหมายไม่มีอังกฤษเนาะ แล้วก็ในภาษาไทยของกศนจะมีหลักภาษาด้วย ซึ่งครูแจกแจงไว้หมดแล้วล่ะว่านักเรียนจะต้องเตรียมตัวยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลมาก ใครเตรียมกพอยู่แล้วก็จะได้กศนไปในตัว เพียงแต่นักเรียนต้องอ่านหนังสือในตำนานถูกไหมครับ เพื่อได้ในส่วนของหลักภาษาด้วย ซึ่งครูแนะนำไว้หมดแล้วเนาะ วันนี้จะไม่พูดเรื่องภาคกครับ แต่จะพูดในส่วนของ ภาคขครับนักเรียน ภาคขนั้นมีการสอบ 3 ตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาใช่ไหมครับ อีกตำแหน่งน่าจะเป็นบรรณารักษ์ถูกไหมครับ เดี๋ยวครูแจกไฟล์ทุกไฟล์เลยครับนักเรียนไม่ต้องกังวล เดี๋ยววันนี้เริ่มแจกนักจัดการงานทั่วไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามด้วยนักวิชาการศึกษา ใครสอบตำแหน่งนักวิชาการศึกษาก็ติดตามได้ในพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าไฟล์นี้คือครูแจกของจริงนะครับ เป็นไฟล์ภาคขอนักเรียนใช้ในการเตรียมสอบได้ 100% ครับ แล้วไฟล์นี้เป็นไฟล์ฉบับเต็ม นักเรียนสามารถใช้ไฟล์ของครูไปอ่าน ถ้านักเรียนอ่านแล้วทบทวนบ่อยๆ นักเรียนจะได้ เนื้อหาทั้งหมดครอบคลุมอย่างแน่นอน และครูแจกครบ โอเคนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะไปรับการแจกไฟล์อยากให้ทุกคนฟังก่อนครับ ฟังคำแนะนำก่อนนะครับเนี่ยคำแนะนำสำคัญมากสำหรับนักเรียนครับ นักเรียนจะได้แง่คิดต่างๆจากครูมากมายครับ ครูจะพูดสั้นๆครับ ไม่ยาวมาก นักเรียนมาฟังคำแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะอ่านได้ทันถูกไหมครับ ซึ่งเนื้อหามันก็เยอะใช่ไหมครับ แล้วจะต้องอ่านอันไหนบ้าง อันไหนกี่คะแนนมาฟังคำแนะนำของครู แน่นอนครับ ครูเขียนไว้ตามหน้าจอนี้เลยครับ ครูแจกเอกสารครบทุกหัวข้อนะครับ ไว้ติดตาม ใครสอบกศน.ภาคข ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปครับ ติดตามฟังครับ ก่อนอื่นมาไล่กันก่อนว่า นักจัดการงานทั่วไปของกศน.ภาคขนั้นมีกี่คะแนนคำตอบคือมี200คะแนนครับนักเรียน ในภาคขตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปครับ มีออกสอบทั้งหมด200คะแนน แบ่งเป็นอะไรบ้าง แบ่งเป็นหมายเลข1ครับ100คะแนนแรก100คะแนนแรกเขาเรียกว่าความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน อันนี้ก็ต้องบอกนักเรียนว่า100คะแนนแรกเนี้ยทุกตำแหน่งครับ ภาคขอทุกตำแหน่ง ไม่ว่านักเรียนจะสอบตำแหน่ง นักจัดการงานทั่วไป สอบตำแหน่งอะไรครับ นักวิชาการศึกษาหรือตำแหน่ง บรรณารักษ์ก็ตาม ทั้ง3ตำแหน่งครับ จะสอบ100คะแนนแรกเหมือนกัน ครูขอชี้แจงนะครับ ตำแหน่งนี้เหมือนกัน ไม่ว่านักเรียนจะสอบตำแหน่งไหนครับ100คะแนนแรกเหมือนกันหมดครับ100คะแนนแรกประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยหมายเลข1ครับ พวก อะไรครับ หมายเลข1พวกนโยบายใช่ไหมครับ นโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายกศน.
สถานการณ์ทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวครูก็แจกทั้งหมด หมายเลข2คือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติครับ หมายเลข3พระราชบัญญัติ ครูและบุคลากรทางการศึกษา หมายเลข4ระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ หมายเลข5พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบ หมายเลข6กฤษฎีกาว่าด้วย บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี อันนี้เหมือนกพนะครับครูเน้นหมายเลข6กิจการบ้านเมืองที่ดี หมายเลข7วิปกครองเนาะ วิปกครองครับ หมายเลข8ครับความผิดทางละเมิด อันนี้3อันนี้จะตรงกับ กฎหมายของกพครับ ใครอ่านของกพ ก็จะได้3ตัวนี้ไปโดยปริยาย สรุปว่านักเรียนเคยอ่าน3ตัวนี้แล้วเนาะ ซึ่งมีคลิปติวด้วยครูแจกไปแล้วครับ ไปดูใน playlist ละกันเนาะ ใครหาไม่เจอครูแปะ playlist ไว้ใต้ comment นี้ละกันครับ ต่อมาพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารทางราชการระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ พูดง่ายๆคือ เนี่ยมี 11 อย่าง 11 อย่างเนี้ยไม่ว่านักเรียนจะสอบครูพูดเร็วๆนะครับเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวครูให้ไฟล์นักเรียนก็ไปอ่านได้ครบเลย เพราะว่าจริงๆแล้วนักเรียนสามารถดูตารางเนี้ยครับอยู่ในประกาศของกศน.อยู่แล้วเนาะว่าสอบอะไร สรุปง่ายๆ100คะแนนแรกทุกคนเหมือนกันทุกตำแหน่งครับมีหมายเลข1ถึงหมายเลข11โดยหมายเลข6 7 8เป็นหมายเลขที่ 3 in 1 ก็คือใครอ่านกฎหมายกพกฎหมายกทมครับมันก็ออกเหมือนกันใช่ไหมครับอยู่ในส่วนของกฎหมายภาคกครับ อันนี้เหมือนกันเนาะ หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8อยู่ในภาคกกพแต่นักเรียนโชคดีอยู่ในภาคขกศนด้วยอะไรประมาณนี้เห็นภาพไหมครับนักเรียนก็คืออ่านได้หลายแนวทาง เห็นภาพนะ ต่อมาครับครูแจกไฟล์ไว้ครบเลยนักเรียนสามารถโหลดไปอ่านได้ตามใจชอบครับเป็นไฟล์ฉบับเต็มเนาะนักเรียนไม่ต้องซีเรียสว่ากฎหมายแค่เพิ่มเติมอะไรอ่านตามที่ครูให้ครับมันออกเนื้อหาหลักๆอยู่แล้วนักเรียนจะทำได้ นักเรียนบอกครูถ้าหนูอ่านไม่ทันทำยังไงถ้านักเรียนอ่านไม่ทันต้องพยายามอ่านให้ทันครับเวลายังเหลืออีกมากมายเนาะ แต่วิธีการที่จะทำให้นักเรียนอ่านได้ทันและอ่านได้ดีขึ้นคือคำแนะนำครับเรียนดูครูนะ ให้นักเรียนเข้าไปใน YouTube ครับ แล้วนักเรียน search ครับ search เนาะ search ตามนี้เลยครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนักเรียน search พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2562 search เข้าไปใน YouTube อะครับ ก็จะมีอาจารย์ต่างๆอาจารย์ที่ใจดีท่านสอนฟรีอยู่แล้วครับนักเรียนครับครูลอง search เล่นๆเนี่ยทั้ง 11 อย่างเนี่ยอยู่ใน YouTube หมดเลยโอเคนะครับแต่นักเรียนต้องทราบว่าเวลาอาจารย์แต่ละท่านมาสอนบางทีเขาสอนแบบสรุปมันได้นั่นแหละนักเรียนได้เนื้อหาหลักแต่มันอาจจะยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดถ้านักเรียนอยากครอบคลุมทั้งหมดก็อ่านไฟล์ต่างๆที่ครูแจกโอเคไหมครับ และใช้การดู YouTube ประกอบกันซึ่งการดู YouTube นักเรียนไม่ยากเลยครับพิมพ์คำพวกนี้ เช่นนักเรียนอยากจะดูอะไรครับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ256 2542นักเรียนก็ search เข้าไปใน YouTube ในช่อง search ของ YouTube เนาะก็จะมีอาจารย์ต่างๆมาสอนไว้นักเรียนก็เลือกดูตามใจชอบและนักเรียนจงจำไว้ว่าอ่านเป็นสำคัญแล้วก็เวลาดูเป็นการทบทวนด้วยอะไรประมาณนี้เห็นภาพนะสรุปง่ายๆนักเรียนตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข11เนี่ยสามารถดูใน YouTube ได้ด้วยนะครับมีอาจารย์หลายๆท่านสอนไว้แล้วแต่ครูแจกไฟล์ด้วยครับนักเรียนก็สามารถเอาไฟล์ครูไปอ่านได้เคลียร์เนาะครูให้ทุกอันเลยครับตั้งแต่1ถึง11เนี่ยครับ ได้เนาะนโยบายเนี่ยนโยบายพวกนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ากว้างนโยบายรัฐบาลนโยบายกระทรวงศึกษาธิการนโยบายสำนักงานกศนพวกนี้ ไม่มีอะไรครับเนี่ยมัน นักเรียนสามารถ search ได้ครับเดี๋ยวครู search มาฝากก็ได้ครับไม่ยากเนาะ อันนี้แต่จริงครู search มาหมดแล้วล่ะนักเรียนดูในไฟล์ครูได้เลยเคลียร์นะ หมายเลข1ครับสอบทั้งหมด ไม่ว่าตำแหน่งไหน ต่อไปหมายเลข2เขาเรียกว่าความรู้ความสามารถเกี่ยวกับตำแหน่งครับ อันนี้100คะแนนต่อมาครับ100คะแนนหมายเลข2ของใครของมัน เฉพาะตำแหน่งครับ ตำแหน่งใครตำแหน่งมัน เขาก็จะบอกว่าเฉพาะตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปมีสอบอะไรบ้างครับ มีสอบหมายเลข1ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณนั่นเองก็คืองานสารบรรณเห็นไหมครับหมายเลข2ความรู้เกี่ยวกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหมายเลข2ซ้ำครับ นักเรียนรู้ป่ะซ้ำกับหมายเลขอะไร ครูเลื่อนให้ดูครับ ซ้ำกับหมายเลข3ครับ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอันนี้ครับซ้ำกัน ดังนั้นหมายเลข2กับหมายเลข3มันตรงกัน พูดง่ายคือนักเรียนอ่านหมายเลข3แล้วก็จะได้หมายเลข2ตรงนี้ด้วย ครูพยายามเคลียร์ทุกประเด็นเนาะอันนี้ซ้ำไม่มีอะไร ต่อไปหมายเลข3ครับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณหมายเลข4ชื่อยาวนะเบิกเงินจากคลังรับเงินจ่ายเงินและเก็บรักษาเงินและนำส่งเงินครับครูโหลดไว้ให้ครบแล้วมันเป็นพรบมันเป็นระเบียบเดียวกันครับ ต่อมาพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างครับระเบียบการว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐครูมาให้หมดเลยต่อมาครับเนี่ยเขาเรียกว่า GFMIS ครับ ก็คือ ระบบบริหารการเงินการคลังแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับนักเรียนต้องรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรครูโหลดมาให้แล้วเช่นกัน ต่อมาหลักการบริหารงานและสถานที่อันนี้หลายๆคน search ไม่ออกใช่ไหมครู search มาให้แล้ว การจัดการเอกสารการบันทึกการสรุปรายงานครูจัดมาให้แล้วครับ ชัดนะเนี่ย สรุปสั้นๆครับ หมายเลข1เหมือนกันทุกตำแหน่ง ทุกตำแหน่งต้องสอบหมายเลข2ครับ เฉพาะตำแหน่ง ซึ่งเวลาคิดภาคขอก็คือ ทั้ง1และ2รวมกันเนาะเนี่ยสรุปง่ายๆครับสอบภาคขอเนี่ย200คะแนนแบ่งเป็นหมายเลข100คะแนนและก็หมายเลข200คะแนนซึ่งในโฟลเดอร์ครูแยกไว้ให้ด้วยเดี๋ยวมาดูกัน แล้วแนะนำเพิ่มเติมครับเนี่ยพรบพวกนี้นักเรียนเห็นพรบปะเช่นหมายเลข1งานสารบรรณหมายเลข2เนี่ย หมายเลข2ตรงกับหมายเลข3เนาะแล้วก็หมายเลข3งบประมาณหมายเลข4เบิกจ่ายคลังหมายเลข5พัสดุภาครัฐหมายเลข6จัดซื้อจัดจ้างหมายเลข7 GFI MIS เนี่ยครับก็มีนักเรียนสามารถ search พวกนี้ดูฟรีใน YouTube ได้ด้วยครับทุกวันนี้ของฟรีทั้งนั้นครับเรียนถ้านักเรียนขวนขวายมีอาจารย์หลายๆท่านสอนเราก็เอามาประกอบร่างความรู้ได้โดย การอ่านพรบการอ่าน เนื้อหาหลักฉบับเต็มที่ครูแจกก่อนจากนั้นก็ไปเรียนเพิ่มเติมไปดู YouTube เพิ่มเติมนักเรียนจะเหมือนการทบทวนหัวจะ นักเรียนจะเหมือนการทบทวนวนเวียนอยู่ในหัวนักเรียนจะจำได้และสอบได้แน่นอนโอเคนะครับ นักเรียนครับตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจนะสังเกตครับ ตรงตัวเลยนะพรบเกือบทั้งนั้นครับ พูดง่ายคือถ้านักเรียนเน้นพรบไปครับอ่านเองและก็ไปดูติวเพิ่มใน YouTube มีอาจารย์หลายท่านสอน search เอาครับ search ตามชื่อเนาะ จากนั้นนักเรียนสอบได้แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ยิบย่อยสังเกตไหมครับมันเยอะมันดูเหมือนเยอะแต่ว่าพรบล้วนๆถูกไหมครับเห็นภาพมากขึ้นเนาะ มาดูที่ครูแจกกันบ้างครูแจกอะไรมาดูครับ ครูทำไฟล์ Google Drive ให้นักเรียนอย่างดีครับชื่อไฟล์ว่าไฟล์ภาคขอนักจัดการงานทั่วไปกศนเห็นไหมครับครูแบ่ง เป็นหมายเลข1และหมายเลข2หมายเลข1ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน100คะแนน อันนี้ครับทุกตำแหน่งสอบ ทุกตำแหน่งครับไม่ว่านักเรียนจะสอบตำแหน่งบรรณารักษ์นักวิชาการศึกษาหรือตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปสอบหมดครับ อันนี้ทุกตำแหน่งต่อมาหมายเลข2ครับ ความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งอันนี้ตำแหน่งใครตำแหน่งมันเฉพาะ ตำแหน่งใครตำแหน่งมันเขียนสั้นๆว่าเฉพาะตำแหน่ง ถ้านักเรียนรวมคะแนนกันครับก็จะเป็น200คะแนนถูกไหมในภาคขอนี่แหละเรียกภาคขอ มี200คะแนน เห็นภาพชัดเจนเนาะนักเรียนบอกครูไฟล์ครูอยู่ตรงไหนล่ะพอนักเรียนกดเข้าไปครับนักเรียนครูแยกเป็นโฟลเดอร์ให้แล้วเนาะนักเรียนกดครับ นักเรียนกดครับกดเข้าไปนักเรียนก็จะเจอไฟล์ที่ครูเรียงไว้ให้แล้วเห็นภาพชัดเจนเนาะ ประเด็นต่อมาครับครูและครูวางไฟล์ไว้ที่ไหนครับครูแปะลิงก์นะเรียนฟังดีๆนะครับครูแปะลิงก์ไว้ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ ตรงที่นักเรียนขอบคุณครูใต้คอมเมนต์เนี่ยไปมองใต้คอมเมนต์ครับครูจะแปะไฟล์ไว้ให้ครับ ลิงก์ไฟล์ไว้ให้นักเรียนนักเรียนก็แค่เอาไปดาวน์โหลดพูดอย่างนี้เข้าใจเนาะจากนั้นนักเรียนก็แค่อ่านครับชีวิตง่ายขึ้นและก็ไปติวฟรีเพิ่มเติมใน YouTube ครับสรุปครับเทคนิคการสอบเนาะนักเรียนฟังครูครับ อ่านไฟล์ที่ครูให้ อ่านไฟล์ จากนั้นหาเวลาไป search เรียนเพิ่มเติมใน YouTube ซึ่งเป็นการเรียนแบบ ฟรีๆครูเขียนอย่างนี้ชัดเจนไหมครับ หวังว่านักเรียนคงสบายใจมากขึ้นเนาะส่วนภาคกครูก็เน้นอยู่แล้วว่าสอบอะไรบ้างโอเคนะ เดี๋ยวมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครับครูจะแปะทั้งการติวภาคกกศนซึ่งทุกตำแหน่งก็สอบเหมือนกันเนาะแล้วก็แปะไฟล์ของภาคขอนักจัดการงานทั่วไปไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ ไปดูใต้คอมเมนต์นะส่วนตำแหน่งอื่นๆนักวิชาการศึกษาตำแหน่งบรรณารักษ์ติดตามในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ครูจะแจกจนครบแล้ว ประกาศสอบของกศนยังไม่ออกครับนักเรียนอ่านทันแน่นอน โอเคนะ รีบอ่านตั้งแต่เนิ่นๆครับนักเรียนจะได้ทันครับหวังว่าไฟล์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อการสอบและส่งนักเรียนไปได้รับราชการดังหวังนะครับถ้าใครโหลดไฟล์ไม่ได้บอกครูได้นะครับนักเรียนใครโหลดไฟล์ไม่ได้พิมพ์ได้เลยครับที่ใต้คอมเมนต์ว่าโหลดไม่ได้ ครูจะทำให้นักเรียนโหลดได้แต่ปกติครูทดสอบให้เพื่อนโหลดแล้วครับมันโหลดได้ทุกคนโอเคนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับสวัสดีครับ